ทุกคนคะวันนี้นะคะป้ากวางก็จะมาทำก๋วยเตี๋ยว
บะหมี่แห้ง
ใช่วันนี้มาที่ไหนจ๊ะ
มาแปดริ้วจ้า เส้นนะคะ
work หนึ่งวันในการ แปดริ้วอยู่
อยู่กับหลานหนึ่งวันนะคะ
ป้ากวางต้องลวกนานๆหน่อย ป้ากวางทิ้งไว้ก็ได้นะ
เพราะว่าไม่ชอบมัน
แฉะ
นิ่มๆ
นี่นะคะ ก็คือวันนี้ป้ากวางมาอยู่แปดริ้วหนึ่งวัน
อือฮึ
นี่ทำอย่างนี้
ต่อไปดูป้ากวางใส่เครื่อง
เดี๋ยวหนูทำเอง อันนี้นะคะ
อือฮึเอาไม่ต้องเยอะนะอิ่ม
ใส่แค่3 ชิ้นพอไม่ต้องเยอะ ใส่หมูเยอะๆเลยป้ากวางชอบ
ไม่ต้องเยอะ 2-3 ชิ้นพอ
อันนี้ ใส่ให้กี่ลูก
2 ลูก
นี่นะคะ
เด็กปรุงก๋วยเตี๋ยวนะคะ
วันนี้3 ชิ้นป้ากวางชอบ
พอแล้วอิ่ม ลวกอุ้ย
เอาหมดแล้ว
พอละ เออถูกละพอละพอละ ต้องเต้นด้วยเหรอ
แจ็คแบบ
สักหนึ่งเพลง
สวัสดีครับผมแจ็ค แปบโฮอยากจะโดนอยากโดนทนแกงอยากโดนแทงแล้วไม่โผล่ลงมาให้อยากทานเป็นงานบวชปอแตกตึงทำรับกูใน669ทำรับกูสิให้อยากมาพาไม่อยากเลือดสายมาปาดกูหน่อยดิกูแล้วก็ปิ๊กมาลูกไอซียูให้กับเขาวัดกูดิให้กับเขาวัดกูดิอยากหลับไม่ตื่นวะ อยากหลับไม่ตื่นวะ สำลีคำสักกู ดีคำสักกู ได้แล้วมั้ง
เอาชามมาใส่ เอาแห้งๆนะเอาน้ำออกเยอะๆ เอา โอ้โห สุดยอด
ลงมาสิ
<laughs> โอ้โห สุดยอด